คณิตศาสตร์ ป ห้า เศษส่วน ตอนที่หนึ่ง ข้อสี่ ข้อหนึ่งถึงสิบแปด คอร์สสอนออนไลน์ภาษาไทย บายคุณครูใหญ่ อาจารย์ธนกฤษศรีใส เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ สนใจโทร ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า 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 คณิตศาสตร์ ป ห้า เศษส่วน ตอนที่หนึ่ง ข้อสี่ จงเปรียบเทียบเศษส่วนแต่ละข้อต่อไปนี้ โดยใช้เครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ ข้อสิบ เศษเก้าส่วนสิบ กับเศษสิบส่วนเก้านะคะ เป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ให้สังเกตตัวส่วนค่ะ ตัวส่วนจำนวนด้านหน้าเป็นสิบ จำนวนด้านหลังเป็นเก้า จำนวนที่มากกว่าก็คือสิบนะคะ จำนวนที่น้อยกว่าก็คือเก้า ต้องทำเก้าให้เป็นสิบ เก้าคูณอะไรได้สิบ ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นต้องทำการคูณไขว้ ก็คือนำเก้า ไปคูณเศษเก้าส่วนสิบ แล้วนำสิบ ไปคูณเศษสิบส่วนเก้านะคะ มาดูเขียนโจทย์ตามที่ โจทย์ให้ก่อนให้มาก่อนเลยค่ะ เศษเก้าส่วนสิบกับเศษสิบส่วนเก้านะคะ เศษเก้าส่วนสิบ กับเศษสิบส่วนเก้าตามที่โจทย์ให้มานะคะ คราวนี้ด้านหน้าก็ต้องนำตัวส่วน ตัวตรงข้ามก็คือตัวด้านหลังนะคะ เดิมมีส่วนเป็นสิบให้นำส่วนตัวตรงข้ามอีกจำนวนหนึ่งมาคูณก็คือส่วนเก้าก็ต้องคูณด้วยเศษเก้า ส่วนเก้านะคะจำนวนด้านหลังมีส่วนเป็นเก้าให้นำตัวส่วน อีกจำนวนหนึ่งมาคูณก็คือสิบนะคะ ก็คูณด้วยเศษสิบ ส่วนสิบ ทำการคูณเลขค่ะเก้าคูณเก้าเป็นแปดสิบเอ็ด สิบคูณเก้าเป็นเก้าสิบ คูณจำนวนด้านหลังนะคะสิบคูณสิบเป็นหนึ่งร้อย เก้าคูณสิบเป็นเก้าสิบนะคะ ตัวส่วนเป็นเก้าสิบ กับเก้าสิบเท่ากันแล้ว คราวนี้ทำการเปรียบเทียบตัวเศษเลยค่ะแปดสิบเอ็ด น้อยกว่า หนึ่งร้อย นะคะ ก็จะได้ว่า เศษแปดสิบเอ็ดส่วนเก้าสิบน้อยกว่าเศษหนึ่งร้อยส่วนเก้าสิบนะคะซึ่งเศษแปดสิบเอ็ดก็เปลี่ยนมาจากโจทย์ที่ให้มาก็คือเศษเก้าส่วนสิบน้อยกว่าเศษสิบส่วนเก้าคณิตศาสตร์ ป.ห้า เศษส่วนตอนที่หนึ่งข้อสี่จงเปรียบเทียบเศษส่วนแต่ละข้อต่อไปนี้โดยใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับข้อสิบเศษเก้าส่วนสิบน้อยกว่าเศษสิบส่วนเก้า
ที่เราเห็นอยู่ไกลๆนะคะ เป็นฟาร์มปลาแซลมอนในประเทศนอร์เวย์นะคะ